สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเฮียบอยนะครับ วันนี้มาแบ่งปันนะครับพระแท้นะพี่นะรับประกันสวยให้ทุกองค์ทุกชิ้นเลยนะครับ พี่ๆท่านไหนที่สนใจสามารถโทรเข้ามาสั่งจองกันได้เลยนะพี่นะผ่านเบอร์โทรนี้นะครับ 0649083005 นะครับ 0649083005 เบอร์โทรนี้นะครับนะโทรมาสั่งกันได้เลยนะครับ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะแล้วก็จดไม่ทันนะครับนะก็เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ให้บนหน้าจอเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะเป็นเหรียญชุดนี้นะพี่นะ ที่คัดมาแบ่งปันพี่ๆกันนะครับ สวยกันแบบนี้ทุกองค์ทุกชิ้นด้วยนะพี่นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับชิ้นนี้นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมเหรียญเสมานะพี่นะรุ่นแรกนะครับ2470นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะฮะความสวยงามนี่ค่อนข้างถือว่าเป็นเหรียญยุคนั้นนี่ถือว่าคมแล้วก็สวยมากนะพี่นะเดี๋ยวเราไปชมกันนะพี่นะนี่ครับ ความคมสวยนะพี่นะ หน้าตาติดสวยนะครับ เห็นไหมครับปากเป็นสันนะฮะพวกนี้นะครับ แบบนี้แท้แน่นอนฮะรับประกันให้นะพี่นะ เม็ดไข่ปลาด้านข้างเสมานะครับกลมสวยนะฮะเป็นเม็ดแบบนี้นะครับ นี่ครับจุดที่น่าจดจำก็คือจุดนี้นะพี่นะ เห็นไหมครับ ขีดไข่ปลานะฮะ ตรงข้างเสมานะพี่นะ นิ้วเท้าสวยๆแบบนี้นะครับเนี่ย ติดคมชัดนะครับนะพื้นฐานอะไรก็คือคมชัดนะครับ2470นะฮะชิ้นนี้เป็นข้างเลื่อยนะครับ <coughs> ด้านหลังนะครับ จุดที่น่าจดจำอีกจุดหนึ่งก็คือ ข้างเหรียญเสมานะครับ ก็จะมีรอยปิ้นพลิกนะฮะแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับหลังแบบนี้นะพี่นะเรียบตึงนะฮะ นี่ครับรอยปิ้นขอบสวยๆแบบนี้นะครับ ที่คัดมาให้พี่ๆกันวันนี้นะฮะแบ่งปันกัน10องค์นะครับ สวยแบบนี้ทุกองค์นะพี่นะเดี๋ยวผมให้ดูทีละองค์กันเลยนะครับ นะครับเม็ดไข่ปลานะฮะไม่มีล้มนะครับ ตอกหูห่วงนี่ตรงไม่ตรงไม่ต้องไปสนใจนะพี่นะแต่ว่าจะเป็นหูห่วงแล้วก็จะเป็นหูห่วงตอกนะครับนี่ครับ มีรอยปิ้นขึ้นมาในแบบนี้นะฮะ นี่ครับเส้นขีดคมๆเลยนะพี่นะ รอยปิ้นหลังนะครับที่ให้ดูเมื่อสักครู่นะฮะนี่ครับรอยปิ้นขอบนะครับ หน้าคมชัดนะพี่นะ ปากสวยนะครับเห็นไหมฮะ นี่ครับเม็ดไข่ปลาตรงนี้มีขีดนะพี่นะ คมชัดนะครับสวยทุกองค์แบบนี้นะฮะ คัดมาให้พี่ๆแล้วนะครับ10องค์10ชิ้นเท่านั้นนะครับใครเร็วใครได้นะพี่นะรีบใครรีบอยากได้นะฮะรีบโทรเลยนะพี่นะ เบอร์นี้นะพี่นะ064นะครับ908 3005นะครับ เม็ดไข่ปลากลมนะครับ ตอกห่วงสวยๆแบบนี้นะฮะ นะครับเส้นห่วงนะฮะตัดเสมานะพี่นะคมๆแบบนี้นะครับ รอยปิ้นหลังนะครับคมสวยทุกองค์นะครับ บางองค์มีรอยแตกในเนื้อนะพี่นะเป็นเรื่องปกติของโลหะยุคนั้นนะพี่นะก็จะมีความ คมสวยนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ เส้นขีดบริเวณนี้นะฮะมีแทบจะทุกองค์เลยนะครับนะ เส้นขีดบริเวณไข่ปลานะครับ รอยเป็นห่วงหลังนะครับสวยแบบนี้ทุกองค์นะฮะ คัดมาพิเศษให้พี่ๆแล้วนะครับ10 องค์เท่านั้นนะพี่นะ และพิเศษสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ บูชากัน1องค์วันนี้นะครับ600 บาทนะพี่นะ2องค์ 1,000 บาทนะครับ4องค์ 1,800 บาทนะพี่นะ พร้อมบริการส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆด้วยนะครับ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะพี่นะ 0649083005 นะครับ ฝากติดตามช่องกันไว้ด้วยนะพี่นะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้ทุกวันนะครับพร้อมแบ่งปันพระเครื่องกันแบบนี้นะครับพระเครื่องของเรารับประกันแท้ให้ทุกองค์นะพี่นะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ